สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รัก และเคารพสุผู้สุคนครับ มาพ้อกันในตอนนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณเวทีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับกำลังติดตั้งเวที เพื่อสิปรับปรุงนะครับ หรือทำการประกอบให้สมบูรณ์แบบและก็ให้มันลงตัวครับพี่น้อง ในตอนนี้ทีมงานพนักงานครับกำลังเตรียมนะครับวัสดุอุปกรณ์ติดตั้งครับพากันเฮ็ดหยังนี่เอาสวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานตรวจแสดงว่าสิเฮ็ดขาฟ้อหน้าแม่นบ่นี่
แม่นอยู่ครับ
ฮะพ่อใหญ่วัน
แม่นครับ
มันก็ได้ตัดออก
มันสูงกว่าระดับเก่าหน่อยหนึงครับ ก็เลยต้องตัดย่นลงมาอีก5
อ๋อ
เซนครับ
โอ้ให้มันได้ระดับเดียวกัน
ครับ
นี่ครับทีมงานต่อฟอหน้าออกมาหน้าตู้ลำโพงครับตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ออกดีๆทำความสะอาดนำแหน่เด้อแล้วก็ดึงมานี่ดึงมาหั่นพอดีครับนี่คือบรรยากาศมื้อนี้ครับ ปรับเวทีใหม่ครับก็สิปรับตรงช่วงฟอหน้าและก็ตรงเวทีตรงฮ้านกลองครับทีมงานก็สิได้เตรียมเพื่อความสวยงามล่ะครับเพื่อความลงโตนะครับก่อนสิออกแสดงจริงและก็ก่อนที่จะเตรียมความพร้อมในการทัวร์คอนเสิร์ตแต่ละพื้นที่ครับฝั่งทางนี้ก็เหลือนั่งลาดทางตู้ลำโพงครับก็สิได้ติดตั้งนั่งลาดขึ้นนะครับตอนนี้ครับถือว่าเป็นบรรยากาศอีกมื้อหนึ่งครับที่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเอาเจ้าอันโอ้คลายล็อกออกบ่ ทางพุ่นครับ ก็สิต่อออกไปห้องหนึ่งครับ หลังจากที่เราได้เฮ็ด เวที เตรียมความพร้อมในการไลฟ์สด มันก็สิ ขยับขยายออกปกติครับ ให้ได้มาตรฐาน 12 ห้องคือเก่า นะครับ ก็คือ จะเป็นเวที แสดงสดนะครับ เต็มรูปแบบ นี่ก็เอาถัดลงมาแล้วครับ เวทีหรือฮ้านกลองเราก็สิเอา นะครับย่อลงมานะครับ อีกระดับหนึ่งครับ อาจจะเกือบซ้ำพื้นหรือซ้ำพื้นครับกำลังเบิ่งความสวยงาม เพื่อสิบ่ให้ บังภูมิทัศน์ความโดดเด่นของศิลปินครับ นี่คือการแก้ไข แต่ละช่วง แต่ละระดับครับ นี่ก็ อาจารย์นักดนตรี ไอ้ มันต้องอันขยับไปอีกห้องหนึ่งเลย มันสิได้ใส่สามขาผมจะบอก ถอยไปชิดพุ่นดูมันฮอดไสหมู่เจ้าตั้งนี่แล้วไปตั้งฝั่งนั้นเด้อ
ตอนนั้นก็ต้องเอามาตัดอีก
เอากระตัดทั้งสองฝั่งแล้วมันฝั่งเดียวมันสิเกื้องกัน <laughs> มันสิอัน อาศัยทางพี่เลยมันบ่ได้ยากคือตัวนี้เฮาอาศัยทางพี่เลย มันจะประหยัดขาลงอีกช่องหนึ่ง ลองเอาไปจำมึงดูเอาไปติดเลย ลองเบิ่งก่อน ข้ามเพียง เอาดึงไปก่อนก็ได้ ก็สรุปแล้วสามขาล่ะยายวันเบิ่งแล้ว อันนี้เปิดช่องว่างยางไว้ก่อนก็ได้
คือเหล็กมันพาด
ก็เล็กมาพาดยาวเส้นเดียวจบเลย เอาบัดนี้ย้ายไปฟังพุ่นเบิ่งดูมันมีขาทางพุ่น
คนออกมาก่อน มาเอาคนละขา
ตัดเอาอยู่เอาออกมานะพี่ก็เลยเอามาตัด
มันจะได้ไล่ว่าตีนเป็ดมัน เหลือบักหลายเลยตีนเป็ดสอง ยายอยู่ทั่วทีบย่านมันเสียต้องเก็บไว้บ้านนำเอาไปเบิดกับ
ฮะ
เสียเลย
คือกันกับฟังนี่แหละเอาออกมาตัดก่อน
ไปต่อทางพุ่นเบิ่งให้มันได้มาตรฐานเลยอัน ในวัน นี่ครับถือว่ารูปแบบเวทีใหญ่ครับเอาก็ตั้งโครงสร้างไว้เพื่อจะนะครับได้ซ่อมแล้วก็ได้ปรับปรุง ในช่วงนี้ครับถ้ามีเวลาก่อนทำการแสดงก่อนออกทัวร์คอนเสิร์ตครับ สิได้ต่อฟ้อหน้าทางด้าน นะครับลำโพง เครื่องเสียง ด้านข้างเราก็สิต่อเติมออกไปเพื่อเป็นชั้นรอให้กับทีมแดนเซอร์ครับ ในการออกการเข้าก็สิได้คล่องตัว เร็วครับ ทันฉากทันซีน ฉะนั้นแล้วครับมื้อนี้ก็ อีกมื้อหนึ่งครับ ใช่ล่ะ เอา เสียออก เฮ็ดหยังเด้อ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
ปรับปรุงนั่งร้านครับ
โอ้ปรับปรุงปรับแบบใดปรับปรุง <laughs> ปรับปรุงนั่งร้านว่า มันปรับได้อยู่ติปรับปรุงนั่งร้านอ่ะ ฮะ
ครับผม
โอ้สิเฮ็ดวิธีใดวิธีปรับปรุงเอา
บ่ไรซุ่มมันขามันหลุดนะครับ
โอ้เอามาซ่อมแซมบ่
ครับ
คือเอาขึ้นไหมบ่แม่นบ่
เอาขึ้นไหมครับซุ่มมันใดมันเข้าบ่ได้ครับถอดออกเปลี่ยนใหม่ครับ
เออโอ้
เพราะมันแล้วแต่รุ่นครับ
โอ้มันหลายรุ่น
ครับผม
เฮ็ดกับไผ
เฮ็ดกับอีพ่ออ้วนครับ
เฮ็ดกับอีพ่ออ้วน โอ้ พ่อกับลูกคือเข้าขากันดีแท้วะ <laughs> พ่อใหญ่อ้วน โอ้ลูกชายเจ้าว่าปรับปรุงนั่งร้านพะนะ <laughs> วิธีใดปรับปรุงนั่งร้านน่ะ <laughs> นี่พ่อใหญ่อ้วนพ่อกับลูก เฮ็ดงานช่วยกันดีๆเด้ โอ้คือมาตรฐานแท้วะ มาตรฐานปรับปรุงนั่งร้าน เดี๋ยวเอาออกไปเลยเดี๋ยวสิใช้ระบบ เอาโซ่รัดเอาเลยเดี๋ยวผมสิหาวิธีมื้ออื่นเฮาบ่ต้องมาใส่เชือกเอาโซ่เกาะใส่กันเอามันจังไงเป็นเส้นเดียวเลย อันใดที่มันเร็วบ่ต้องได้มาขันมา เฮ็ดดู เอามาเป็นแบบก่อนก็ได้เอามาเป็นแบบ มันสิได้ ตัดเดือย ไอ้คำ ตัดเดือยออกเอาวัดระดับแล้วก็เชื่อมเดือยเขาคือเก่าให้มันคือกันน่ะ ก็เชื่อมเลยก็ได้กันนะ6ตัว นะครับ
ไอ้นี่มันแม่มันมีอยู่ติ
มันเบิดแล้ว เอาเดือยมาใส่เลยเดือยไม้ใส่ อุปกรณ์ที่เราได้ซื้อมาครับแล้วก็เอามาปรับปรุงสิ่งที่มัน เหลืออยู่ครับเหล็กยังดีๆอยู่ครับยังใช้งานได้อีกหลายปีครับ คือระดับฟอหน้านี่
ตาดีพ่อหนาครับ
เอ้ยมันสิได้ตัดนี่ตัวนี้ขานี่ลืมบอกนี่เขาสิได้ตัดหม้องนี้ออก โอ
มันชน้กับอันนั้นอีก
ชนกับอันนี้อีกเดี๋ยวเด้อ
ชนกับเดือยอีกต้องตัดตัวนี้ทิ้ง
เดี๋ยว มันสิได้ยับแล้วตัดแล้วยับขึ้นไปแล้ว เนาะ นะครับ เอาพี่น้องครับก็ถือว่า ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่คือการปรับเวที ที่เฮา นะครับยังขาดตกบกพร่องอยู่ก็คือปรับใส่ฟอหน้าครับตอนนี้ฟอหน้าที่จะเพิ่มเติมครับ นี่ในตัวเวทีของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ฟอหน้าที่อยู่หน้าตู้ลำโพงครับได้ยื่นออกไปเพราะว่าเฮาแสดงตั้งแต่มือเปิดวงหรือเปิดฤดูกาลนะครับฟอหน้า นะครับก็ยังบ่ทันได้มีที่นี่ก็สิใส่ฟอหน้าครับเพราะว่าที่แรกก็เตรียมไว้เบิดแล้วครับระดับมันคนละระดับครับก็เลยมาปรับปรุงซ่อมแซมใหม่ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ แจ้งข่าวพี่น้องเด้อ FC แฟนคลับสุขุสุคนครับติดตาม ได้ทาง นะครับหลายๆช่องทางฝากพี่น้อง นะครับมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำบ่ว่าสิเป็นทางเพจเพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็นทางนะครับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องแล้วก็ หมอลำเพชรลำเพลิน Official หรือทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด เพชร หมอลำเพชรลำเพลิน Official ครับฝากพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ ทุกๆช่องฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ